มาอีกเมืองหนึ่งค่ะ อันนี้เออเมืองโบโลส อากาศร้อนๆมากินไอติม กินมีไอติมมีโยเกิร์ต กินละเหลือแค่นี้เอาจ้ะ อืม รถบัสพี่น้อง รถบัสสองต่อยาวคักบ่ อืม เลาะร้านขายเสื้อผ้าพี่น้อง ขายอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน แล้วก็มีอิหยังอะ พิซเรีย ที่ขายพิซซ่าที่เหรอ แฮมเบอร์เกอร์ อากาศดีจ้าวันนี้นะ อะไรก็
Jättegott.
อยากจะก็แซ่บหลายพ่อใหญ่มักหลายไอติมซุปเปอร์ก๊อตว่าซั่นแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บแซ่บเลีย
Super. Super. Mm.
เลียแซ่บหลายเลีย
Mm. Mm.
เดี๋ยว <laughs> เรื่องฟันวะ Stativ, vad heter det?
Stativ.
Stativ.
Mm.
พาพ่อใหญ่มาหาหมอจ้ะ มาหาหมอแล้วก็มาหาเลาะกินไอติม ผู้เฒ่าผู้แก่ออกมานั่งรับอากาศจ้ะ มื้อนี้อากาศดี ก็บ่ร้อนหลาย ให้คนว่า Solen är lite grann och blåser
Ja. Nu är det jättefint.
อืม เป็นร้านขายของ แล้วก็กาแฟ พิซซ่า แล้วก็ร้านขายเซเว่นจ้ะนี่นะ อืม ข้างล่างแล้วก็ ตู้ เอ ที เอ็ม ขายเสื้อผ้า อืม บ่มีหม้องไปคนก็มาเลาะ แต่ว่าคนบ่ค่อยหลายปานใด เป็นเวลาวันทำงาน มันเป็นห้าง กว้างอยู่ อ๋อ อากาศร้อนมากก็ฝรั่งเขาก็นุ่งน้อยห่มน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อผ้ากันหนาว เสื้อผ้าหน้าร้อนนี่ฟ้าวออกมาใส่ทันทีเดะ บ่ซั้นมันสิบ่มีวันใส่ <laughs> เพราะอากาศหน้าร้อนมันสั้นคัก ร้านขายเสื้อผ้า นี่ก็ร้านขายรองเท้า เที่ยวถูกสุดละ No name ก็รู้ชอบตัวเองนั่นละ
Jag vet, jag tror jag, tror jag, jag tror jag köper dem.
หืม
Du får ju bedöma om de är,
อืม
de är fina. Där är ju andra också. Så här.
Vilken då?
De är gråa.
Det.
Ja, eller den där.
Mm.
Det är fyrahundra, den kostar hundrafemtio den.
Ja. Köp den ja.
Jag är osäker.
Jaha. Nej, jag menar den. Hundra.
Ja.
Mhm. Mm.